8:20 น.เมื่อนี้ก็สิเป็นการทำลายข้อสอบมือสุดท้าย แจกข้อสอบบ่ทันได้แล้วกาเตรียมก่อนก็มี เรื่องผิดเรื่องถูกเป็นเรื่องของครูว่าติ เรื่องของกูนี่กาให้มันเต็มก่อนว่าติ ผิดถูกแล้วแต่ครูสิว่า เขาก็เลย มีศัพท์คำหนึ่งขึ้นมาว่าพวกสมองหมาปัญญาควายนี่แหละ สมองหมาคิดดีๆกว่านี้ก็บ่ได้ว่าซั่น สติปัญญาหยังก็บ่มีซ้ำควายซ้ำงัวซ้ำควายถ้าแต่เขาจูงดังไป อันนี้ก็เบิ่งเอามันเข้ากับตัวเฮาบ่ ถ้ามันเข้ากับพากันเปลี่ยนพากันปรับพากันเปลี่ยน เป็นหยังมันจังเป็นจังซั่นเพราะว่ามันขี้คร้าน ความขี้คร้านนี่ล่ะเป็น เหตุขัดขวางความเจริญทั้งหลาย ความลังเลสงสัย ความขี้คร้านความสงสัยว่าเอ้ยเฮ็ดไปมันสิได้หยังบ่มันสิได้ดีบ่คันขยันแล้วมันสิได้ดีบ่ซั่นตัว กิเลสมันจองไว้มันดึงไว้ก็เลยโอ้ขี้คร้านสำบายกว่าซั่นตัวเห็นมักง่ายขี้ไก่ทางมองนี่ละมองมันสิสำบายซั่นตัว เฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดเพราะลูบๆคำๆเฮ็ดเพราะอัน สาบานน้ำบ่ตายซั่นตัวบัดมันก็ค่อยไหลมานำกันตัว ความขี้เกียจขี้คร้านเห็นแก่กินแก่นอนซั่นตัวบัดคันกินอยู่ไสเนี่ยบอกกูซั่นตัว นี่แหละเหตุขัดขวางความเจริญทั้งหลาย ความเจริญทั้งหลายบ่เกิด ในตัวเฮากับมีบ่ผู้ใดบ่มีแน่อยู่นี่ ความขี้เกียจขี้คร้านความเห็นแก่กินแก่นอนความ ลังเลสงสัยความเฮ็ดเพราะลูบๆคำๆเฮ็ดเพราะ สาบานน้ำบ่ตายเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเพราะสาบานน้ำบ่ตายเขาว่าให้นั่งก็นั่งอยู่ห้องบ่ได้สนใจบ่ได้ใส่ใจเขาว่าให้เฮ็ดงานก็ เฮ็ดอยู่ห้องเฮ็ดเพราะ สาบานน้ำบ่ตายนี่คันมัน ออกมาแดดเนี่ยก็ย้านเพิ่นแต่คิ้วเพิ่นลบแม่นบ่กิจกรรมจิตอาสา เน้นย้ำลงไป พวกมาเฮ็ดจิตอาสาพวกย้านห่วงนำตั้งแต่อัน คิ้วลบน่ะบ่ต้องมาว่าซั่นไปหาอยู่ห่มไปหา อันเข้าห่มไปหาทอดไข่น้ำห่มไปหยังไปผลมันจังบ่ได้ตากแดดก็ให้กันออกไปบอกฟังผู้ว่าฝากผู้ว่าไป หากิจกรรม สบายๆเฮ็ดแต่ตัว คำว่าซั่นมันก็มากับมาส่วนหมู่ซื่อๆหมู่ก็ เสียสมาธิไปนำมันผู้นั้นมันคือสบายเนาะผู้นี้คือสบาย กว่ากันเนาะผู้นี้คือเฮ็ดงานหนักกว่ากันเนาะตัวเกิดการเปรียบเทียบขึ้นมาเสียการปกครองเสียการเฮ็ดงานเนี่ยตัว อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการเฮ็ดงานร่วมกันในสังคมการเฮ็ดงานกับหมู่คณะส่วนหลาย คันอยู่ผู้เดียว อยู่ตั้งแต่ผู้เดียวเฮ็ดให้เฮ็ดนาอยู่ผู้เดียวแล้วแต่สิได้ บ่ได้ก็แล้วแต่มันนั่นบ่มีผู้ใดว่าหยังแต่ว่าคันอยู่ร่วมกันทั้งหลายเฮ็ดงานร่วมกันกับหมู่ทั้งหลายเนี่ย มันก็ต้องเบิ่ง เบิ่งการเฮ็ด อยู่กับคนอยู่ในสังคมได้บ่ คันไปเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบหมู่มันสิอยู่นำได้บ่ตัวไปขี้เกียจขี้คร้านอยู่นำหมู่ คันบ่มีอันนี้มันสิอยู่ได้บ่ซั่นตัวบัด มันก็มีคำถามต่อกันขึ้นมาเป็นหยังมันคืออยู่ได้มันอยู่ได้ย้อนหยังมันอยู่ได้ย้อนขี้คร้านหรือมันอยู่ได้ย้อนมันหลบมันหลีกอันตัว ป้าไปอีกเติมไปอีกนี่ก็เรื่องของ การฝึกให้อยู่ร่วมกันการฝึกให้การทำงานร่วมกัน การฝึกให้เฮ็ดจิตอาสา จังว่ามันเอิ้น เพิ่นมีโครงการพระราชทานจิตอาสา นักเรียนsisaengthamschoolก็บ่แม่นได้เป็นสุคนผู้ใดบ่ทันได้เป็นกับไปสมัครอยู่อำเภอส่งชื่อเข้าไปสมัครนำอันนี้เพิ่นเนี่ย ส่งชื่อกับบัตรประชาชนเข้าไปส่งไป ปลัดอำเภอ วันที่1ถึงวันที่10แต่เก่าเพิ่นมานี่เพิ่นก็มารับเอานักเรียนอยู่นี่ รับเอาเบิดทุกคนเป็นนักเรียนจิตอาสาพระราชทานแต่ตัวมีหมวกมีผ้าเนี่ยเป็นควรสิภูมิใจผู้ใดได้เป็นนักเรียนจิตอาสาพระราชทานมันบ่มีเบิดโรงเรียนบ่มี หลายปานใดดอกในประเทศไทยที่เพิ่นสิมาเปิดรับเอาอยู่โรงเรียนเอา ศูนย์อำนวยการจิตอาสามาตั้งเปิดรับนักเรียนเฉพาะนักเรียนsisaengthamschoolครูsisaengthamschoolอยู่นี่ มีตั้งแต่ว่าไปหาสมัครเพิ่นเปิดย่ำนั่นย่ำนี่เอา นี่ก็เป็นเรื่องที่ดีเรื่องที่ น่าภาคภูมิใจผู้ใดบ่ทันได้มีก็ไปเฮ็ดให้มันมีได้บัตรจิตอาสาได้ หมวกได้ผ้าพันคอได้เสื้อมากอะ หาเสื้อบ่ใดบ่มีเสื้อก็หาเสื้อเหลืองมาใส่เป็นนักเรียนจิตอาสา จิตอาสาก็บ่แม่นได้แต่เสื้อแต่ผ้าแต่บัตรต้องได้การปฏิบัติมานำได้จิตได้ใจได้หัวใจมานำเพิ่นว่า เราทำดีด้วยหัวใจ เฮ็ดจิตเฮ็ดใจให้มันเป็นจิตอาสาอีหลีบ่แม่นว่าเฮ็ดพอได้ของซื่อๆบ่แม่นส่วนมากบ้านเฮามักเฮ็ดจังซั่นพ่อแม่สูแต่กี้ก็ พากันเฮ็ดจังซั่นล่ะคันบ่มีคนจ้างบ่มีหยังก็บ่ไปบ่ไปอบรมบ่ไปนั่นไปนี่ เฮ็ดให้มันเบิ่งเฮ็ดให้ มันถึงเบิ่ง เฮ็ดให้ มันเข้าถึงจิตถึงใจเบิ่งว่าจิตอาสามันเป็นจังไดการอยู่ในสังคมการทำงานร่วมกันกับหมู่คณะในทั้งหลายมันเป็นจังได นี่มันจังสิ เป็นการปฏิบัติธรรมเข้าไปอีกการขจัดความขี้เกียจขี้คร้านการเห็นแก่ตัวมันก็สิลดละลงไปการลังเลสงสัยเฮ็ดดีได้ดีบ่น้อจังซี่ก็ เกิด ลังเลสงสัยมันก็สิบ่มีเฮ็ดไปมันก็เกิดผลดีขึ้นมาเกิดความสุขทางใจเกิดความสุขในใจเจ้าของบ่แม่นไปทางใดก็พอจะลบอยากดีไปเห็นอันนายกมากก็บ่อยากว่านำเพราะว่าเจ้าของบ่ได้สร้างหยังประโยชน์หยังอยู่นี่ก็เลย บ่ภูมิใจบ่เกิดความภาคภูมิใจเจ้าของนี่ล่ะ คันเกิดความภาคภูมิใจเกิดความอิ่มเอิบใจในผลงานเจ้าของในนั้นในนี่ก็ ดีไว้ว่าซั่นสิอันนี้ก็คือการทุ่มเทความเสียสละเฮาตัวนี่ว่าซั่นสิก็ว่าไปอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจซุมใดดูถูกเหยียดหยามเจ้าของก็ เป็นไปนี่ละมันก็มักไปจังซั่นล่ะมักไปอันจิตใจมันคิดไปทางชั่วมันก็มักสิพาเฮ็ดไปทางชั่วๆชีวิตก็บ่ค่อยได้พ้อทางดีๆนำเขาดอกเพราะว่าจิตใจมันมักใฝ่ฝันไปทางนั้น มันก็ค่อยค่อยค่อยไปเรื่อยๆลอยลงเรื่อยไหลลงเรื่อย จักหน่อยก็เบิด ค่อยตูดลงเรื่อยค่อยตูดลงเรื่อยคือตะฟังอัน ไม้ไก่ฟังนี่ละเขาเจ้าเซาะน้ำออกเรื่อยเซาะออกเรื่อยของบ่ดีมาเซาะเกาะกินไปเรื่อยจักหน่อยก็ล้มตึงลงเบิด เบิดสภาพเบิดอีหยังไปเบิดแนวพยุงเบิดแนว ดึงแนวจองไว้ก็ไปบ่ได้ไปบ่เป็นนี่ก็พากันคิดพากันอ่านไว้นี่เฮาสิปิดเทอมบ่ สอบแล้วมื้อนี้เขาเจ้าเปิดเทอมเป็นมื้อแรกแต่ว่าเฮาสิเป็นมื้อปิดเทอม อาจารย์สมศักดิ์เพิ่นก็ถามอยู่ว่ามันมีนักเรียนสิมาเฮ็ด นำเพิ่นบ่เฮ็ดจุลินทรีย์เฮ็ดปุ๋ยหมักเฮ็ดฐานการเรียนรู้ต่างๆม.4 ม.5 ม.6 นี่มีบ่หรือม.ใดสนใจเพิ่นถามเอาพวกจิตอาสาออกมาอาจารย์สมศักดิ์ เพิ่นก็เป็นอาจารย์อยู่ จุฬาพุ่นล่ะเพิ่นก็สิพาเฮ็ดไตรโคเดอร์มาพาเฮ็ดอีหยังล่ะ ห่มฟางบ่ผู้ใดสิห่มฟางห่มฟางผู้ใดหน้าผู้ใดเกี่ยวข้าวแล้วบ่เอาข้าวบอกพ่อบอกแม่สูงผู้ใดเอางัวเอาควาย วัดไปเลี้ยงเอาขี้งัวขี้ควายมาให้นำว่าซั่น ผู้ใดบ่ตอนอยากได้คือจังแห่กันมาตึงๆบ่ท่าอันได้ไปแล้วบ่เคยเห็นขี้งัวตัวนึงอันสอบนึงก็บ่ได้นำหมู่ บ่เคยเห็นมาจักอันสอบเลยเดี๋ยวนี้บ่เคยมีแนวใดขึ้นมาว่ามันดึกค้อนลงน้ำดึกหินลงน้ำปุ๋มลงไปมิดอิงติง ได้ตั้งแต่ได้งัวไปบ่เคยเห็นหน้ามาวัดจักเทื่อ อันนี้ก็เป็นอีกแนวนึง เพิ่นพวกผู้เพิ่นเห็นแก่ได้ก็สิได้จังซี่ล่ะคันบ่มีแนวได้กูก็บ่ไปตัวความเสียสละมันก็เลยบ่เกิดขึ้นเฮ็ดจังได๋สิเกิดขึ้นเฮ็ดจังได๋สิมีขึ้นก็ได้จากการฝึกนี่ล่ะ บอกอันพ่อบอกแม่สุเด้อผู้ใดอันมันขอเอาตอนงัวตอนควายไป60กว่าตัวคือจังเสียไป2 ปีแล้วบ่เคยได้ขี้งัวนำจักสอบบอกว่าเอาขี้งัวมาให้นำว่าซั่นผู้ใดได้ไปมัน มิดว่ามันแก้วตาย สุเคยเห็นแก้วตายบ่ให้บ่หือบ่อือหยังนั่งซึ่งลึง <laughs> จนฮอดมือเผาแก้วตายเป็นจังซี่ตอนนี้เขาว่านี่ก็มิดปันแก้วตายมิดปันดึกอันหินลงน้ำ เพิ่นสิพาเฮ็ดอีหยังมื้อนี่ก็สิมีการเฮ็ดปุ๋ยหมักบ่พริกกอง เขาเจ้าหมักแล้วก็เอาขี้งัวหมักซื่อๆหมักกับผักตบชวาเป็นการกำจัดบำบัดน้ำเสียขึ้นไปอีกการเอาจอกขึ้นแล้วก็เฮ็ดเป็นบำบัดน้ำเฮ็ดให้น้ำใสสะอาดเฮ็ดให้ห้วยหนองคลองอึงบึงสะอาดหาหม่องถิ่มผักตบหาหม่องถิ่มจอกเนี่ยเขาเอามาหมักเป็นปุ๋ยปุ๋ยหมักไม่พริกกอง สูตรของแม่โจ้อาจารย์เพิ่นทางวิศวะแม่โจ้เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาเอาไปขายได้สอบละ150 บาทอันนี้ก็พอเฮ็ดอยู่ใครก็ไปหาเผาถ่านอยู่บักแหลม เฮ็ดไว้หดแต่น้ำไว้ซื่อๆ แล้วก็แล้วไป บ่ได้ไปตัดไม้ตัดหยัง ตัดอันนี้เอาใบตองเอาหยังเฮ็ดหมัก มื้อนี้ อส. เพิ่นก็สิมาเฮ็ดประมาณ 30 คนพุ้นบ่ ที่แรกว่ามา 20 ทางจังหวัดก็สิมาสมทบ ผู้ใหญ่บ้านก็สิคนมาสมทบ ตื่มกันขึ้นไป แล้วก็เฮ็ดปุ๋ยพืชสด เฮ็ดแหนแดง ปลูกแหนแดง ให้ครูเข้าไปสอน ปุ๋ยหมักบ่พริกกองกับก็เอาเข้าไปสอน เฮ็ดแหนแดงก็เข้าไปสอน ผู้ใดอยากลงมือเฮ็ด ผู้ใดอยากเฮ็ดจิตอาสา ถามเบิ่ง ว่าถ้ามีนั่นมีนี่ก็ได้ คือพ้อพวกนี้มันมีจิตอาสา พวกบ่มีเวียกมีหยัง หรือว่าพวกอันพ้อหน้าตั้งแต่พวกแก้ศูนย์บ่ ยามปิดเทอมนี่บ่ไหว พวกอันเห็นแก่ตัวเนี่ยกัน บ่อยากมาใกล้ก็มี นี่ก็ฝากบอกไว้ ฝากไว้สองอย่าง หนึ่งก็คือเฟือง โอ้ย สามพุ้นตัวนี้ เฟือง ผู้ใดบ่เอาเฟือง พ่อแม่ผู้ใดบ่เอาเฟือง บอกให้รถไปอัดให้ เงินคำก็มาเอาอยู่นี่ มาขอเบิกนำครู ไปอันจ่ายค่าเฟืองขนมา บัดกะปุ๋ยขี้งัว ผู้ใดอันมาเอางัวเอาควายอยู่นำวัดไปเลี้ยงนั่น เอามาคืนให้แม่แด่ บ่แม่นสิเอาไปขายเบิดกินเบิดแล้วบ่ปานนี้ ซุมเอาไปก็ได้ ว่าบ่ให้ขายบ่ให้ฆ่า มันก็เอาไปใส่เนี่ย ส่งแต่ต่อให้กันเลี้ยงไปเรื่อยๆ ก็บ่ มันก็บ่สัตย์บ่ซื่อก็มี หาลางคนก็ได้ แล้วก็จิตอาสา เฮ็ดจิตอาสา นักเรียนเฮ็ดจิตอาสาก็พอได้เป็นผลงานเป็นรายงานเข้าไป จิตอาสาอยู่ในวัดก็เฮ็ดกิจกรรมเฮ็ดโคกหนองนานี่ล่ะ เพื่อสิปูฟางปูหยังเฮ็ดให้มันสมบูรณ์ขึ้นอยู่ในโรงเรียน บัดถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมาเยี่ยมเพิ่นมายามเพิ่นมาชมมาชื่นมาชม วันที่ 6 นี่ก็สิมีสมเด็จมหาธีราจารย์ สมเด็จพระมหาธีราจารย์เพิ่นสิมาเยี่ยม มาฉันเพลอยู่นำ พาคณะมาเบิ่งมาเยี่ยม ยากเด้สิพ้อสมเด็จมาเทื่อหนึ่ง อยู่นี่ อันคันมันอยู่แต่นี่ไปเฒ่าตายก็สิบ่มีไปยามบ้านไปบ้านจักบ้านจักหลังนะ แต่ว่าเพิ่นก็สิมาเยี่ยมโรงเรียน sisaengtham มาเบิ่งโคกหนองนาโรงเรียนศรีแสงธรรม อันนี้ล่ะ ฝากไว้ เอา มื้อนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา ก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ขอความสุขความเจริญ มีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกทั่วหน้ากันเทอญ